สวัสดีค่ะ ดาวค่ะ วันนี้จะมาเขียนหนังสือเรื่องถนนคนเดินนะคะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงจุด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  แล้วแต่คนที่มีชีวิตและมีความฝันที่ดีงามนะคะ ชีวิตคนต้องสู้ศัตรูคือยาชูกำลัง มีลมหายใจจงสู้ต่อไป ดาวสตาร์ขอบคุณค่ะ ถนนสวยงามมากเลย ความฝันก็เป็นของแต่ละคนที่ฝันแต่ละอย่าง แต่ทุกคนฝันสิ่งที่ดีงามกันทุกคน คนชอบเล่นลอตเตอรี่ก็ฝันอยากถูกรางวัล คนเรียนหนังสือก็ฝันอยากไปถึงจุดหมาย อยากฝันให้สอบได้ คนทำงานก็ฝันอยากให้สำเร็จทุกสิ่งอย่าง คนมีสติปัญญาก็ฝันพัฒนาการสร้างปัญญาและสติไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ